เปิดฮวงจุ้ยของ สิบสอง ราศีตลอดทั้งชีวิต นิสัยใจคอ การงาน การเงิน สุขภาพ ลักษณะที่ดินของบ้าน โฉลกทิศมงคล ต้นไม้เสริมดวงชีวิต รวมถึงสิ่งต่างๆ ที่จะดึงดูดโชคลาภ เสริมบารมีให้เจ้าของราศีมีชีวิตที่มั่งมีสีสุขตลอดไป ฮวงจุ้ยของชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สัญลักษณ์รูปสาวน้อย ดรุณีร่างงาม หรือสาวพรหมจรรย์ ราศีของนักวิจารณ์ หรือผู้มีฝีมือเป็นเอกเชิงประดิษฐ์สัญลักษณ์ประจำราศีคือสาวน้อยร่างงาม หรือสาวพรหมจรรย์ เมื่อเปรียบเทียบชาวราศีกันย์กับบรรดาจากราศีทั้งหมด ชาวราศีกันย์ไม่มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษ นอกจากลักษณะของความเป็นผู้มีจิตใจที่จริงจังพิถีพิถัน คุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบส่งเดชไม่เป็น ทุกอย่างต้องถูกต้องเป็นระเบียบ คุณเป็นคนที่ใช้สติมากกว่าอารมณ์ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งแรกในความคิดของคุณคือ การค้นหาไตร่ตรองหาข้อเท็จจริง เมื่อคุณมีความมั่นใจว่านั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง คุณจะยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลงด้วยอิทธิพลของสาวน้อยแรกแย้ม ทำให้คุณมีลักษณะเฉกเช่นสาวน้อยแรกรุ่น คุณมีกิริยาสำรวมเรียบร้อย เดินเหินคล่องแคล่วว่องไว ดูอ่อนเยาว์กว่าความเป็นจริง ขี้อาย คุณรักความเป็นธรรม ความจริงคุณเกลียดการเสแสร้งใส่หน้ากากเข้าหากันในสังคม ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งทำให้คุณพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม อีกทั้งคุณเบื่อความวุ่นวาย ความไม่จริงใจ คุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหว มีประสาทสัมผัสพิเศษกับปฏิกิริยาตอบจากผู้คนรอบข้างได้ดี ดังนั้นหากไม่จำเป็น คุณจะไม่พาตนเองเข้าไปคลุกคลีกับคนมากหน้าหลายตา ในบางครั้งการเป็นคนที่ตรงไปตรงมาของคุณทำให้คุณวิจารณ์คนอื่นตรงๆ โดยไม่รู้ว่าคุณกำลังสร้างความไม่พอใจให้กับเขาคนนั้น ซึ่งจริงๆแล้วคุณเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ที่มีความสามารถและมีเหตุผล คุณมองการไกล มองอย่างละเอียดลึกซึ้ง คุณสามารถวิจารณ์ได้ถึงแก่นแท้ เกินกว่าบางคนจะรับได้ แต่ทว่าคุณก็ไม่สามารถเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวคนเดียวได้ คุณจึงเรียนรู้วิธีการปรับตัวเข้ากับสังคมสิ่งแวดล้อม โดยการซ่อนความรู้สึกไว้ภายใต้ใบหน้าเรียบเฉย แม้ในใจจริงๆแล้ว คุณมีความวิตกกังวล หรือหวาดกลัวเพียงใดก็ตาม แต่ก็ไม่กล้าแสดงออก เนื่องจากคุณไม่ต้องการให้มองคุณว่าเป็นคนอ่อนแอขี้ขลาด โดยทั่วไปบุคลิกของคุณตามลักษณะของธาตุประจำราศีคือธาตุดิน ดินจะเป็นดินแบบร่วนซุย คุณเป็นคนเรียบง่าย มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความร่าเริงแจ่มใส ชอบชีวิตสงบอยู่อย่างสันโดษ มีโลกส่วนตัวสูง คุณเป็นคนน่าคบไว้ใจได้ เงียบขรึม ค่อนข้างถ่อมตัว รักความสะอาด รักความเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน สมบัติของคุณถูกจัดไว้เป็นหมวดหมู่เรียบร้อย แต่กับเพื่อนฝูงคุณเป็นคนใจอ่อน จริงใจ มีนิสัยโอบอ้อมอารี รู้จักเลือกคบเพื่อน คุณรู้จุดประสงค์ในการคบคน คุณจงใจคบเพราะอะไร และถ้าคุณมีความรู้สึกดีๆกับใครแล้ว คุณก็จะมองข้ามความบกพร่องทั้งหลายของเขา คุณตีค่าเขาไว้สูงมาก ในทางตรงกันข้าม หากใครทำให้คุณโกรธ คุณจะจำจนวันตาย ถึงแม้เขาคนนั้นจะขอโทษคุณแล้วก็ตาม และคุณเคยเอ่ยปากยกโทษให้เขาแล้วเช่นกัน แต่อย่างว่าอะไรบางอย่างมันยังค้างคาอยู่ในใจตลอดไป ทางด้านหน้าที่การงาน คุณทำงานอย่างมีเป้าหมายในชีวิต คุณยอมอุทิศชีวิตเพื่องานและรู้สึกภาคภูมิใจกับงานของตน คุณมีอุดมการณ์เพื่อผลงานที่ออกมา เพราะคุณมักจะต้องประสบชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานบ่อยๆ อย่างเช่น เปลี่ยนงานโยกย้าย คุณผ่านมาทั้งดีและร้าย จนค้นพบว่าความขยันขันแข็งมานะกับการทำงานหนัก เป็นที่มาของความสำเร็จ คุณจึงสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ คุณเป็นคนทำงานละเอียดรอบคอบดีทำงานด้วยความช่างสังเกต โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ คุณเรียนรู้ได้เร็ว คุณมีพลังเหลือเฟือในการทำงาน เพราะคุณชอบงานทุกชนิด ไม่ว่างานนั้นจะจำเจขนาดไหนก็ตาม คุณมีนิสัยชอบคล้อยตาม ไม่โต้แย้ง หรือทำตัวเป็นฝ่ายตรงข้าม จึงเหมาะจะเป็นลูกจ้าง เพราะคุณเป็นลูกจ้างที่ดีไม่มีข้อโต้เถียง ให้ทำอะไรก็ทำตาม คุณสามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ได้อย่างเคร่งครัด ดังนั้น งานที่เหมาะกับชาวราศีกันย์เช่นคุณ จึงควรเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ มีกฎเกณฑ์ตายตัวอย่างเช่น บัญชีธนาคาร นักบัญชีธนาคาร ครูนอกจากนี้คุณยังรักวรรณกรรม คุณรักการอ่านหนังสือมาตั้งแต่กำเนิด คุณชอบงานค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ จึงเหมาะกับงานนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ กวีวิจารณ์ ถ้าหากคุณอยากมีธุรกิจส่วนตัว อันนี้ค่อนข้างยาก เพราะโดยอุปนิสัยคุณเป็นคนจริงใจ ค่อนข้างขี้กลัว และละเอียดละออ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ไม่เหมาะกับงานธุรกิจหรืองานใหญ่ๆ ซึ่งคุณเองก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว หากคุณอยากมีธุรกิจส่วนตัว ควรหาหุ้นส่วนที่ค่อนข้างกล้าตัดสินใจ กล้าได้กล้าเสีย มาช่วยคุณตัดสินใจ แต่งานที่เห็นจะเหมาะกับคุณจริงๆก็คือ งานเลขานุการ ตามปกติคุณชอบอยู่ตามลำพัง ทำงานที่เป็นงานเอกเทศ เจ้านายสั่งมาแล้วปล่อยให้คุณจมอยู่กับมันสักพัก คุณก็สามารถแก้งานที่ยุ่งเหยิงซับซ้อนออกมาได้โดยง่ายนิดเดียว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีกันย์จะเป็นเจ้าคนนายคนไม่ได้ คุณจะต้องมีมาตรฐานการทำงานที่ค่อนข้างสูงตามมาตรฐานของตนเอง ใครที่เป็นลูกน้องคุณต้องเก่งจริงๆ จึงเป็นที่สบอารมณ์คุณ และคุณก็จะเป็นเจ้านายเจ้าของฉายาจอมโหดทางด้านการเงิน จะว่าคุณเป็นคนขี้เหนียวก็ไม่ใช่ จะว่าใจกว้างก็ไม่เชิง คุณยอมจ่ายเงินเพื่อของดีๆ แต่ต้องที่จำเป็นในชีวิตไม่ใช่เพื่อความสุขความบันเทิงใจ ในยามปกติ คุณค่อนข้างระมัดระวังการใช้จ่าย จนเกิดความกังวลคิดมากไปต่างๆนานา คุณรู้ว่าเงินทองเป็นของหายาก คุณต้องทำงานเหนื่อยมากกว่าจะได้มา ซึ่งส่วนใหญ่มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง คุณไม่ค่อยมีโชคลาภลอยสักเท่าไหร่ อีกทั้งเงินที่ได้มาก็ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไรเป็นเงินดาวเงินเดือนธรรมดา ดังนั้นคุณจำเป็นต้องวางแผนการควบคุมการใช้เงินให้พอเหลือพอเก็บ แล้วคุณก็จะสามารถทำได้สำเร็จ ส่วนโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมักไม่ค่อยมี เนื่องจากคุณไม่ใช่นักธุรกิจที่ดี คุณไม่กล้าลงทุนมากนัก ดังนั้นกำไรจึงไม่มากเท่าที่ควร แต่เพียงแค่นี้คุณก็พอใจ คุณค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป เพียงขออย่าให้เงินถึงกับขาดมือ เพราะเงินไม่ใช่อะไรทั้งหมดในชีวิตของคุณ คุณอยากได้ความสุขความสบายใจมากกว่าทางด้านสุขภาพ จุดที่ควรเอาใจใส่ในร่างกายคุณก็คือ บริเวณช่องท้อง กระเพาะ และระบบประสาท อย่างเช่น โรคท้องอืดท้องเฟ้อ โรคบิดท้องร่วง จุกเสียดแน่นท้อง หรือโรคเครียด อันเกิดจากการวิตกจริตเกินกว่าเหตุ โดยทั่วไปชาวราศีกันย์รู้จักรักษาตัวเอง คุณเป็นห่วงสุขภาพอนามัย การโภชนาอย่างมาก คุณพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่คุณรู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพตนเอง อย่างเช่น อาหารรสจัด มีการพักผ่อนที่เพียงพอในสภาพแวดล้อมแสนสงบ เช่นนี้แล้วคุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ค่อยเจ็บป่วย หากเกิดอาการไม่สบายคงต้องตรวจดูเสียแต่เนิ่นๆว่าป่วยจริงหรือไม่ หรือว่าคิดไปเอง เพราะส่วนใหญ่คุณชอบวิตกจริต ชอบคิดว่าตัวเองป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ จนทำให้ดูเหมือนว่าคุณเจ็บป่วยตลอดปี ในความเป็นจริงแล้วคุณไม่ได้เป็นอะไรเลย ดังนั้นแทนที่ร่างกายคุณจะอ่อนแอตามที่คุณคิดกลับส่งผลให้คุณมีสุขภาพจิตที่แย่ลง เนื่องจากความคิดมากของคุณเองคุณจึงพยายามเลี่ยงเรื่องของตัวเองไว้สักพักเพื่อสุขภาพชีวิตที่ยืนยาวของคุณเอง ทางด้านลักษณะของบ้าน บ้านของชาวราศีกันย์ซึ่งเป็นราศีแห่งธาตุดิน และมีพลังหยินที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองอย่างมาก ชาวราศีนี้ไม่ว่าจะมีบ้านหรือสำนักงานเป็นของตัวเอง ก็คงจะต้องทำให้พลังหยินและหยางสมดุลกันอย่างลงตัว เพราะฉะนั้นตามหลักความคิดง่าย ๆ ก็คือ ในเมื่อพลังหยินของตัวเองมีความแข็งแกร่งอยู่แล้ว หลักแห่งความสมดุลก็คือนำความอ่อนนุ่มเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อมิให้ชาวราศีกันย์มีพลังมากเกินไป พลังแห่งความอ่อนนุ่มนั้นก็คือ การที่ให้บ้านของชาวราศีกันย์มีแสงสว่าง มีความโล่งโปร่งสบาย ภายในบ้านไม่มืดครึ้ม มีความเย็นสบายภายในบ้าน นั่นก็คือปล่อยให้แสงและลมเข้ามาในบ้านได้อย่างสะดวก ซึ่งก็หมายถึงบ้านของชาวราศีกันย์ควรจะต้องมีหน้าต่างมากขึ้นกว่าบ้านของชาวราศีอื่นๆ และหน้าต่างเหล่านั้นก็ควรจะเปิดและปิดได้อย่างสะดวก อย่าให้หน้าต่างบันไดเปิดปิดอย่างติดๆขัดๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานอื่นใดติดขัดไปด้วย ยิ่งในช่วงค่ำคืน เมื่อฟ้าเริ่มมืดก็ควรจะเปิดไฟในบ้านให้มีแสงสว่างพอสมควร คืออย่าให้เป็นไฟสลัวสลัวและก็ไม่ได้ให้คุณใช้ไฟฟ้าอย่างสิ้นเปลือง ทั้งนี้เพราะเข้าใจดีว่าชาวราศีกันย์อย่างคุณเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์มือหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการสร้างบ้านทิศที่ไม่ควรหันหน้าบ้านไปมากที่สุดก็คือทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศอัปมงคลของชาวราศีกันย์จำไว้เลยว่าห้ามเด็ดขาด จะมีเรื่องให้ร้อนใจ หรือข้าวของเงินทองที่หามาได้ ก็ไม่สามารถเก็บอยู่เป็นทรัพย์สินของตัวเอง เมื่อถึงเวลาก็ต้องมีอันให้ต้องจ่ายออกไปจนหมดเกลี้ยง แต่ถ้าบังเอิญที่ใครมีบ้านหรือคอนโด ที่หันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ตาม เราก็มีวิธีแก้ไขให้ได้ดีขึ้น โดยใช้ธาตุไฟ ซึ่งเป็นธาตุร้อนแรงกว่าธาตุใดทั้งปวงนำมาใช้กับด่านแรกที่เรื่องร้ายๆจะเข้ามาในบ้าน นั่นก็คือประตู ควรเพิ่มพลังไฟให้กับประตู โดยการทาสีให้กับประตูนั้น ให้มีสีที่ร้อนแรงอย่างเช่น สีแดง สีเขียวหรือสีชมพู ซึ่งจะขอแนะนำให้ใช้สีได้เท่านี้ เพราะสีเหล่านี้มีพลังที่จะสกัดกั้นสิ่งเลวร้าย ไม่ให้เข้ามาในบ้านของชาวราศีกันย์ได้ และที่สำคัญการมีประตูที่ส่วนบนนั้นเป็นเหล็กหรือไม้แหลมๆที่พุ่งความแหลมขึ้นไปในอากาศ ที่จะสามารถช่วยให้พลังที่เลวร้ายพุ่งกระจายออกไปได้มาก และในเรื่องทิศทางนั้น ชาวราศีกันย์ต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษมีสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ชาวราศีกันย์นั้นระวังอีกอย่างก็คือ ในเรื่องของห้องน้ำ น้ำนั้นถือว่าเป็นแหล่งที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ดิน ซึ่งราศีกันย์เป็นธาตุดิน เพราะฉะนั้นควรกักเก็บน้ำไว้หล่อเลี้ยงภายในบ้าน ชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังอย่าให้ความชุ่มชื้นนั้นเหือดแห้งไป ซึ่งถ้าความชุ่มชื้นแห้งหายไป รับรองได้เลยว่าภายในบ้านนั้นจะเกิดความร้อนรุ่ม สิ่งหนึ่งที่จะนำน้ำให้ระเหยออกไปจากบ้านของชาวราศีกันย์ได้ก็คือ ประตู ซึ่งเป็นทางที่สามารถนำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเข้าและออกไปจากบ้านได้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความโชคดีหรือความโชคร้าย ถ้าบ้านของชาวราศีกันย์มีห้องน้ำที่มีประตูตรงกับประตูทางเข้าบ้าน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งให้ชัดว่า ถ้าเปิดประตูเข้ามาแล้ว เจอประตูห้องน้ำพอดี อันนี้ถือว่าไม่ดีแน่นอน เพราะประตูจะนำเอาความชุ่มชื้นของน้ำระเหยออกไปจากบ้านทั้งหมด เพราะฉะนั้นมีทางแก้ที่ไม่ยากเลยก็คือ ควรหาตัวสกัดกั้นมาไว้ระหว่างประตูบ้านและประตูห้องน้ำอาจจะเป็นฉากกั้นสวยๆ หรือไม่ก็ทำกำแพงกั้น เพราะการสกัดกั้นครั้งนี้ยังสามารถช่วยให้พลังความชุ่มชื้นของน้ำสะท้อนและหมุนเวียนอยู่ภายในบ้านของเราได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีห้องน้ำที่อยู่กลางบ้าน น้ำเป็นสิ่งที่ให้ความชุ่มชื้นก็จริง แต่เมื่อมาอยู่ตรงกลางบ้าน ก็เหมือนมาอยู่ในจุดที่สำคัญ ถ้าเปรียบกับร่างกายของคนเรา ก็เหมือนมาอยู่ที่หน้าอก น้ำจะส่งผลร้ายแน่นอน อาจจะทำให้ปอดชื้น หรือหนาวสั่นเป็นไข้หวัดได้ เพราะขาดความอบอุ่นในร่างกาย อันเนื่องมาจากมีน้ำมากเกินไป บ้านของชาวราศีกันย์ก็เหมือนกัน เมื่อมีน้ำเป็นแอ่งอยู่มากเกินไป ก็ทำให้ธาตุดินของเราอ่อนลงได้ เมื่อดินถูกน้ำมากเกินไป ก็จะเหลวเป็นโคลน หาความแข็งแรงไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างห้องน้ำก็ควรหาทิศทางหรือวางแผนตำแหน่งให้ดี อีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีกันย์ นั่นก็คือเรื่องของเสา ถ้าตามหลักการก่อสร้างแล้ว บ้านหลังไหนมีเสามาก ก็จะบ่งบอกถึงความมั่นคงแข็งแรง ในส่วนของหลักฮวงจุ้ยก็เช่นเดียวกัน เสาก็แสดงถึงอำนาจและพลังต่างๆ แต่ถ้าเสานั้นมาอยู่ตรงกลางบ้าน หรือตรงหน้าอกของเรา ถ้าเราจะเปรียบเทียบมันก็หมายถึง การมีเรื่องหนักๆมาทิ่มแทงอกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกัน บ้านที่มีเสาอยู่ตรงกลางบ้านนั้น ก็ต้องมีเรื่องราวมาทิ่มแทงใจ ให้กับคนที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านตลอดเวลาทำให้บ้านที่อยู่อาศัยไม่เป็นสุข ในส่วนของการแก้ไขก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปรื้อเสาออก ทางแก้ง่ายๆก็คือเสาเป็นสิ่งที่ทรงพลังและอำนาจ ถ้ามาอยู่ในบ้านของเราก็ยิ่งข่มพลังของเจ้าของบ้านลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะให้พลังงานของเสากระจายออกไป สิ่งที่ทำให้พลังงานเสากระจายออกไปได้ดีที่สุดก็คือกระจกนำกระจกนั้นมาปิดเสาที่เป็นสี่เหลี่ยมทั้งสี่ด้าน เดินคิ้วขอบให้มีลักษณะสวยงาม เสานั้นก็จะดูเป็นกล่องๆ แถมยังจะช่วยสะท้อนความสว่างให้กับบ้านของชาวราศีกันย์ได้อีกด้วยทางด้านลักษณะโฉนดที่ดินสำหรับชาวราศีกันย์นั้นมีธาตุเป็นดิน เพราะฉะนั้นโฉนดที่ดินจะเป็นอย่างไรก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมรูปต่างๆได้ การที่ชาวราศีกันย์คนใดมีที่ดินเป็นจำนวนมากๆนั้น ก็ยิ่งส่งเสริมให้ชาวราศีกันย์มีอำนาจมากยิ่งขึ้น เพราะดินเป็นแหล่งพลังงานของธาตุดินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งมีที่ดินมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีอำนาจในตัวเองมากเท่านั้น ซึ่งก็ตรงกับบ้านเมืองเราปัจจุบัน ถ้าใครมีที่ดินมาก คนนั้นก็มีแววที่จะเป็นเศรษฐี แต่เราก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีว่า คนที่ร่ำรวยในเรื่องของดินนั้น ก็คงจะเป็นคนที่เป็นธาตุดินเสียส่วนใหญ่ แต่บางคนร่ำรวยได้ไม่นาน เพราะว่าแหล่งพลังงานของตนเองเริ่มหมดไป เพราะการขายก็ทำให้ตนเองขาดพลังงาน และความเลวร้ายของพลังงานอื่นๆ ก็จะเข้ามาทำร้ายตัวคุณ เพราะฉะนั้นจะประกอบธุรกิจที่ดิน ก็ควรจะเหลือขุมทรัพย์แหล่งอำนาจไว้กับตนเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทราบเอาไว้ในการเลือกโฉนดที่ดิน ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าโฉนดที่ดินของชาวราศีกันย์นั้นจะเป็นรูปอะไรก็ได้ จะกี่เหลี่ยมกี่มุมอย่างไรก็ไม่เป็นปัญหา แต่ให้ระวังโฉนดที่ดินรูปทรงกลม และเว้าเว้าแหว่งแหว่งเพราะรูปทรงเหล่านี้เป็นรูปทรงที่มีความอัปมงคลแก่ราศีกันย์ จะทำให้ชาวราศีกันย์ทำมาหากินไม่ขึ้น ต้องทนความยากลำบากตลอดชีวิต เพราะว่า ที่ดินที่เป็นรูปโค้งกลมหรือว่าแหว่งนั้นไม่สามารถสะท้อนพลังชีพลังที่เป็นพลังแห่งความสมดุลได้แต่ถ้าใครที่มีที่ดินรูปโค้งมนหรือว่าแหว่งก็สามารถแก้ไขได้โดยที่ใช้ต้นไม้มาปลูกตามขอบปรับให้ที่ดินให้เกิดเป็นสี่เหลี่ยมมุมขึ้นมาได้นอกจากเรื่องลักษณะของโฉนดที่ดินแล้วเรื่องทิศก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการเลือกทำเลของบ้านหรือสำนักงานดังที่ได้กล่าวมาแล้วเรื่องทิศของชาวราศีกันย์ก็ยังมีทิศที่อันตรายมากๆนั่นก็คือทิศเหนือขอย้ำว่าห้ามหันหน้าบ้านหรือสำนักงานแม้กระทั่งหัวเตียงนอนหรือโต๊ะทำงานไปยังทิศเหนือเป็นเด็ดขาดทิศเหนือเป็นทิศของธาตุน้ำน้ำมีทั้งคุณและโทษเมื่อมีคุณก็เป็นคุณอนันต์ให้ความชุ่มชื้นแก่สรรพสิ่งในโลกแต่เมื่อให้โทษก็เป็นโทษมหันต์เหมือนกันเพราะเราคงได้พบความร้ายกาจของน้ำจากภัยพิบัติน้ำท่วมและเราเป็นธาตุของดินดินเป็นแหล่งกำเนิดสิ่งมีชีวิตทั้งปวงซึ่งหินและไม้ก็เกิดมาจากดินทั้งสิ้นยกเว้นเสียแต่น้ำเพราะน้ำมีความสามารถทำให้ดินละลายได้เช่นเดียวกันกับฮวงจุ้ยของชาวราศีกันย์ซึ่งเป็นธาตุดินถ้าหลบได้ก็ควรหลีกเลี่ยงน้ำเสียเป็นดีทางด้านโฉลกทิศคราวนี้เป็นการยำใหญ่เรื่องทิศเลยก็ว่าได้เพราะทิศกับราศีกันย์นับว่าเป็นของคุณโชคลาภหรือความเลวร้ายจะสัมพันธ์กับทิศมากที่สุดทิศอันตรายที่ย้ำนักหนาว่าเป็นทิศอันตรายอัปมงคลนั่นก็คือทิศเหนือซึ่งเป็นทิศของน้ำทำให้ดินอย่างเราเมื่อถูกน้ำซัดเข้ามามากๆก็จะทำให้ดินกระจัดกระจายออกไปพลังอำนาจที่มีอยู่ก็จะกระจายออกไปเพราะฉะนั้นควรระวังกันให้ดีส่วนทิศที่ให้คุณนั้นก็ต้องดูกันอีกทีว่าทิศใดเหมาะกับเหตุการณ์ใดอีกต่างหากเริ่มกันที่เมื่อชาวราศีกันย์ที่อยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์ในการทำงานมากๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือคนที่หมกมุ่นอยู่กับออฟฟิศทั่วไปเขาว่ากันว่าทิศตะวันออกเป็นทิศที่ต้องโฉลกมากที่สุดก็ควรจะหันหน้าเข้าหาทิศนั้นได้เลยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือหน้าบ้านก็ดีส่วนอาชีพที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆหรือทำงานไม่อยู่กับที่อย่างเช่นนักการทูตไกด์นำเที่ยวเซลแมนดารานักร้องและอาชีพอิสระอื่นๆทิศใต้จะเป็นทิศที่ต้องชะตามากที่สุดเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันหน้าบ้านหัวนอนหรือโต๊ะทำงานก็ควรจะหันไปทางทิศใต้ได้หมดโฉลกสีชาวราศีกันย์เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงฉะนั้นสีที่ให้อารมณ์แห่งความมั่นคงก็คงจะเป็นสีน้ำตาลสีอิฐหรือสีที่เป็น earth tone เพราะธาตุดินก็ควรจะเหมาะกับสีของดินอยู่แล้วแต่สีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีดำเพราะเป็นสีแห่งความมืดจะมีพลังอำนาจมหาศาลมาข่มธาตุดินเรียกได้ว่าเป็นสีมฤตยูของชาวราศีกันย์เลยพยายามอย่านำสิ่งที่มีสีทึบๆโดยเฉพาะสีดำเข้าบ้านเป็นอันขาดเพราะสีพวกนี้จะนำความมืดครึมเข้ามาทำลายบรรยากาศบ้านที่มีความโปร่งโล่งของชาวราศีกันย์ทางด้านต้นไม้มงคลการระบายความตึงเครียดที่เกิดจากการทำงานอย่างหนักของชาวราศีกันย์นั้นการปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยระบายความเครียดได้อย่างดีและช่วยเสริมบารมีและสามารถขจัดสิ่งเลวร้ายให้กับชาวราศีกันย์ได้อีกด้วยสำหรับบ้านของชาวราศีกันย์ที่มีเนื้อที่ว่างเพียงพอก็ขอแนะนำให้ปลูกต้นราชพฤกษ์ซึ่งจะช่วยเติมพลังงานให้กับชาวราศีกันย์ให้ได้มากที่สุดส่วนบ้านที่มีพื้นที่รองลงมาก็หันมาปลูกโป๊ยเซียนหรือเฟื่องฟ้าบ้างและยังมีต้นไม้อื่นๆที่ต้องโฉลกกับชาวราศีกันย์อย่างเช่นต้นมะยมต้นขนุนซึ่งต้นไม้มงคลเหล่านี้ล้วนเป็นไม้มงคลเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับชาวราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีในช่วงที่ดวงตกก็จะพบกับแสงสว่างในช่วงที่การเงินจืดจางก็จะมีทางออกเสมอ